สวัสดีค่ะ พบกับเหมือนวาด Garden อีกแล้วนะคะ เหมือนวาดก็มีเรื่องดีๆ มีประโยชน์มาฝากนะคะ กะเม็งเป็นพืชขนาดเล็ก แล้วก็เป็นพืชที่ขึ้นเองตามริมทาง ที่ชื้นแฉะที่รกร้างทั่วไป อาจมีการเพาะปลูกไว้เพื่อเป็นยานะคะ กะเม็งมีทั้งตัวผู้แล้วก็กะเม็งตัวเมีย จำกันง่ายๆเลยนะคะ กะเม็งตัวผู้เนี่ยก็จะมีดอกสีเหลืองใหญ่ ส่วนกะเม็งตัวเมียก็จะมีดอกสีขาวมีขนาดเล็กนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องกะเม็งตัวเมียนะคะ กะเม็งตัวเมียเนี่ยก็เป็นพืชที่มีถิ่นกำเนิดในทวีปอเมริกากลางแล้วก็อเมริกาใต้นะคะ แล้วก็มีการแพร่กระจายพันธุ์ไปยังประเทศเขตอบอุ่นเขตโซนร้อนสำหรับประเทศไทยนะคะ ถูกจัดให้เป็นวัชพืชชนิดหนึ่งที่สามารถพบได้ทั่วทุกภาคของประเทศไทยเลยค่ะ สรรพคุณของกะเม็งตัวเมียนะคะ ลำต้นก็ใช้เป็นยาฝาดสมาน บำรุงอวัยวะเพศ ตกขาว โรคมะเร็ง คอตีบ ปัสสาวะเป็นเลือด ไอเป็นเลือด อุจจาระเป็นเลือด อาเจียนเป็นเลือด โรคลำไส้อักเสบ บำรุงไต วิธีใช้นะคะ ด้วยการนำมาต้ม เอาน้ำมาดื่ม หรือนำลำต้นมาตำให้ละเอียดคั้นเอาน้ำผสมกับน้ำหอมใช้สูดดม แก้ดีซ่าน แล้วก็แก้หวัด และเมื่อนำมาผสมกับพริกไทย แล้วก็น้ำผึ้งปั้นเป็นลูกกลอนเล็กๆนะคะ ใช้บำรุงร่างกายให้แข็งแรงแก้ปวดเมื่อยด้วยค่ะ ใบนะคะ ใบสดก็นำมาตำให้ละเอียดแล้วคั้นเอาน้ำมาผสมกับน้ำมันมะพร้าว ใช้ใส่ผมดกดำเป็นมันแล้วยังแก้ผมหงอกก่อนวัยได้ด้วยนะคะ เมื่อมาผสมน้ำผึ้งกินนะคะ แก้โรคหวัด น้ำมูกไหลในทารก ตำเอากากมาพอกแผล แผลห้ามเลือด โรคผิวหนังกากเกลื้อน แล้วก็เชื้อรา ดอกและใบนะคะ ใช้ต้มนำมาทาบริเวณเหงือก หรือฟันที่ปวด รากใช้ต้มเอาน้ำมากินนะคะ แก้เลือดจาง ท้องร่วง โรคบิด หอบหืด หลอดลมอักเสบ ตับอักเสบ อาการแน่นหน้าอก รักษาโรคเกี่ยวกับตานะคะ ข้อแนะนำนะคะในการใช้สมุนไพรกะเม็งตัวเมีย ต้นกะเม็งตัวเมียเนี่ยที่จะนำมาใช้เป็นยา ควรนำมาทำยาตอนสดๆนะคะ เพราะเก็บไว้นานประสิทธิภาพจะเสื่อมไป การเก็บกะเม็งตัวเมียนะคะ มาใช้เป็นยานั้นควรเก็บทั้งต้นในขณะที่ต้นเจริญเติบโตเต็มที่กำลังออกดอก เมื่อเก็บมาแล้วนะคะ ควรล้างดินให้สะอาด หั่นเป็นท่อนหรือชิ้นเล็กๆ ตากหรือผึ่งให้แห้ง เก็บไว้ในที่แห้งและเย็นเพื่อใช้เป็นยานะคะ ลักษณะของใบแห้งที่ดีควรมีสีเขียว ไม่มีเชื้อรา แล้วก็ไม่มีสิ่งอื่นเจือปน หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ